อันนี้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ ร้านนี้ทำอาหารได้น่าทานตกแต่งได้น่าทานมากเลยค่ะ มาชิมกันว่าอร่อยไหม อันนี้เหมือน hash brown นะคะเดี๋ยวจะลองไปด้วย อืม มันฝรั่งอร่อยมาก ซอสเห็ดก็อร่อย ไก่ไม่แข็งเลยค่ะ นุ่มอกไก่ที่นี่นุ่มมาก แล้วแต่งจานได้สวยมากเลยอ่ะ นี่ร้านนี้โอเคมากเลยอ่ะ เป็นอาหารสวิตนะคะ อันนี้เป็นหมู Cordon bleu ข้างในก็จะสอดไส้ชีสนะคะ Pork Cordon bleu หรือว่าหมูชุบแป้งทอดนั่นแหละ หมูชุบเกล็ดขนมปังทอด เป็นอาหารของคนสวิสนะคะ อืม ต้องกินกับผักกับพวกมันฝรั่งอะค่ะ เพราะว่าตัว Cordon bleu จะมีความเค็มนิดนึง อืม ต้องกินคู่กับมันฝรั่งจริงๆ แล้วก็จะบีบเลมอนลงไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วอร่อยเลยอะค่ะ ชีสเยอะมากนะคะ ในไส้เนี่ยก็จะเป็นแฮมแล้วก็ชีส ชิงชอบกินชีสมากเลยค่ะ